เปิดประชุมในส่วนของติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ในส่วนของตัว Safety Index Future เองเนี่ยเมื่อวานก็ต้องบอกว่าร่วงลงมาค่อนข้างแรงนะคะ ผิดคาดอยู่เหมือนกันแม้ว่ามองว่า เนี่ยทิศทางเนี่ยจะเป็น อยู่ในแนวโน้มของการอ่อนค่านะคะ โดยเมื่อวานเนี่ยปิดลบไป มากกว่า สิบห้า จุดนะคะ ก็ ในส่วนของตัว เอส ห้าสิบ เอ็ม หนึ่งห้า นะคะ ก็ หลุด ระดับ หลุดระดับ เก้าร้อยแปดสิบ จุดลงมานะคะ ด้วย volume ที่เข้ามาค่อนข้างหนาแน่นนะคะ แล้วก็เห็นในส่วนของการ roll over เข้ามาเนี่ยค่อนข้างมากนะคะ ทั้งในฝั่ง long แล้วก็ฝั่ง short แม้ว่าในฝั่ง long เนี่ยยังดูมีน้ำหนัก แล้วก็มีปริมาณที่ มากกว่านะคะ แต่ว่าในส่วนของ เอส ห้าสิบ เอ็ม หนึ่งห้า เองเนี่ยก็มีการปรับตัวลดลงในอัตราที่มากกว่าตัวซีรีส์ S นะคะ โดยถ้ามองในส่วนของปัจจัยที่เข้ามาเป็นแรงกดดันก็คือความวิตกกังวลในเรื่องของ ความไม่สงบในเยเมนนะคะ เมื่อ มีการประกาศก้าวในเรื่องของการที่จะเข้าโจมตีทางทหารจากในส่วนของซาอุดิอาระเบีย แล้วก็ชาติพันธมิตรร่วมมือกันนะคะยังคงต้องจับตาดูสถานการณ์กันต่อนะคะ แต่ว่าถ้าดูในส่วนของตลาดในฝั่งสหรัฐเมื่อคืนนี้นะคะ ก็ดูจะปรับตัวร่วงลงต่อแต่ว่าดูจะชะลอจากวันก่อนหน้าเหมือนกันนะคะ เนื่องจากว่ารายงานตัวเลขเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงาน แล้วก็ดัชนี พี เอ็ม ไอ ในภาคการบริการเนี่ยดูออกมาค่อนข้างสดใสนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ ยังคงต้องจับตาดูกันต่อในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจนะคะ โดยเฉพาะตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งที่เป็นประมาณการครั้งสุดท้ายนะคะ คาดว่าจะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากประมาณการครั้งก่อนมาที่ระดับ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ก็อาจจะกลับมาเป็นปัจจัย ที่หนุนดอลลาร์ให้แข็งค่าขึ้นต่อ แล้วก็ความกังวลในเรื่องของ ทิศทางการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐเนี่ยอาจจะเร็วกว่าที่มองกันเอาไว้เนี่ยก็อาจจะกลับมาเป็นปัจจัยกดดันได้อยู่เหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยความผันผวนของตัวดัชนีตลาดหุ้นในแต่ละประเทศเนี่ยก็ยังน่าจะมีให้เห็นนะคะ ในวันนี้ขณะที่ในส่วนของตลาดภูมิภาคช่วงเช้าเนี่ยเห็นการ rebound กลับขึ้นมา แต่ว่า ในส่วนของบ้านเราเองเนี่ยอาจจะไม่ได้ตามมากนัก เนื่องจากว่าถ้าดูในเรื่องของ แนวโน้มเศรษฐกิจเองเนี่ยยังดูมีความเปราะบาง แล้วก็ในเรื่องของรายงานตัวเลขส่งออกเมื่อวานที่ ติดลบไป หกจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เป็นการติดลบต่อเนื่องจากเดือนมกราเนี่ยก็ ทำให้เป็นแรงกดดันในเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจแม้ว่าถ้าดูในส่วนของตัวแรงซื้อของนักลงทุนสถาบันเนี่ยมีเข้ามาต่อเนื่องเป็นวันที่สี่นะคะในส่วนของตลาดหุ้นแล้วก็ซื้อในส่วนของเอ่อ Safety Index Future ด้วยแต่ว่าในส่วนลงทุนต่างชาติเนี่ยก็ยังอยู่ในฝั่งขายต่อเนื่องเช่นกันนะคะ ฉะนั้นเนี่ยมองว่าการเคลื่อนไหวของตัว เอส ห้าสิบ เอ็ม หนึ่งห้า เนี่ย rebound อาจจะยังไปไหนได้ไม่ไกลหรือว่าไม่ยืนนะคะมองเบื้องต้นเนี่ย การแกว่งตัวผันผวนวันนี้น่าจะอยู่ในกรอบประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบสองถึงเก้าร้อยแปดสิบห้า จุดนะคะดังนั้นกลยุทธ์การลงทุนนะคะหลังจากที่สถานะ short เอส ห้าสิบ เอ็ม หนึ่งห้า เมื่อวานเปิดได้ที่ระดับ เก้าร้อยแปดสิบแปด จุดแล้วก็ทำกำไรออกไปได้นะคะสถานะใหม่ให้ short ที่ระดับ เก้าร้อยแปดสิบสาม หรือลงมาถึงระดับ เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ก่อนนะคะเข้า long แล้วก็เป้าหมายทำกำไรนะคะเจ็ดจุดตัดขาดทุน ห่างจากจุดที่เข้าเปิดสถานะเราสองจุดนะคะ ในส่วนของตัว Single Stock Future นะคะก็ ไอ วี แอล เอ็ม หนึ่งห้า เปิดไว้ที่ระดับ ยี่สิบหก บาทถือต่อถ้าไม่หลุดระดับ ยี่สิบห้าจุดแปดศูนย์ บาทลงมานะคะเราทำกำไรที่ระดับ ยี่สิบหกจุดเจ็ดศูนย์ บาทนะคะปิดการประชุมในส่วนของติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ค่ะ